อ่าสวัสดีครับผมมาลอง receiver นะครับของ KENWOOD นะฮะเป็นรุ่น KR ขีดสี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะฮะอ่าลูกค้าขายตามสภาพนะครับผมหายากนะครับสวยมากนะวินเทจคลาสสิกสวยครับ นี่นะฮะอันนี้ลดเสียงนะครับเพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Fyne Audio คู่นี้นะครับผมนี่นะฮะ เอฟ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ สีโอ๊กนะฮะตัวนี้ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะอ่านี้ลดเสียงนะครับ volume มีแกนแกนนอกแกนในนะฮะ แกนแกนในก็จะเป็นอ่าปรับ balance ซ้ายขวานะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะปรับ balance ซ้ายขวานะฮะแกนแกนข้างในนะฮะส่วนแกนข้างนอกเป็น volume นะฮะ อันนี้ปรับ treble ครับเสียงแหลมเอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลย อันนี้เบสฮะ อ่าเนี่ยนะฮะ speaker นะครับอันนี้อ่ามีทั้ง A B นะครับ A บวก B ไม่ได้นะครับเนื่องจากวัตต์มันอ่าวัตต์มันน้อยนะฮะ แต่ใช้ได้แค่อย่างละ speaker นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น selector นะครับผมตอนนี้จะเป็น selector นะฮะ อ่านี่ FM นะฮะอ่านี่ FM นะครับ FM ไฟสเตอร์ไม่ติดนะครับลูกค้าขายตามสภาพแต่รับชัดอยู่นะฮะรับชัดนะฮะ ก็รับได้นะครับเนื่องจากห้องนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะฮะ เนี่ยนะฮะ รับได้นะครับ รับชัดเลย เนี่ยนะฮะ รับชัดนะแต่เพียงไฟสเตอร์ไม่ติดแค่นั้นเองนะฮะ
สู้ เพราะว่าทุกคนสถิติดีขึ้นมาก
เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ
รายงานไปมีการพูดถึง
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังสวยครับผม นี่นะครับ ใส่ทุก input นะฮะลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่ะ โอเคครับขอบคุณครับ